หลายบ้านมีน้องหมาอยู่ในพื้นที่บ้าน และอยากสร้างเขตปลอดภัย ลดการลื่น ลดการเกิดอุบัติเหตุ นี่คือผลงานการติดตั้งคอกกั้นสัตว์เลี้ยงและแผ่นกันลื่น Petnoriter รุ่น Roll Mat ที่เข้ากับพื้นที่จริงของลูกค้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากการติดตั้งแผงคอกทีละชิ้นตามแบบที่ลูกค้าต้องการ เราสามารถออกแบบรูปทรงได้อิสระ จะกั้นเป็นห้องนั่งเล่นหรือโซนพักก็ออกแบบได้ทั้งหมด จากนั้นเข้าตัวล็อกด้านบน ทั้งตัวล็อกตรงและตัวล็อกมุม เพื่อยึดให้ข้อกั้นแข็งแรง ไม่โยก ไม่บิดตัว ส่วนด้านล่างเราจะติดตั้งตัวล็อกพร้อมยางกันลื่นเฉพาะรุ่น ซึ่งเกาะพื้นแน่นมาก ช่วยให้คอกไม่เลื่อนไปเลื่อนมา แม้สัตว์เลี้ยงจะวิ่งหรือกระโดด หลังจากติดตั้งครบทุกจุด เราตรวจสอบความแน่นหนาให้ทุกด้าน เพื่อให้มั่นใจว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนสุดท้ายเราปูแผ่นยางกันลื่น Petnoriter รุ่น Roll Mat ซึ่งตัดตามขนาดพื้นที่จริงอย่างพอดี ไม่มีรอยต่อ ไม่โก่ง ไม่เคลื่อน Roll Mat รุ่นนี้มีผิวสัมผัสนุ่ม รองรับน้ำหนักได้ดี กันน้ำ เช็ดทำความสะอาดง่าย และยึดเกาะกับพื้นได้แน่น ช่วยให้สัตว์เลี้ยงเดินได้อย่างมั่นคง ลดการลื่นล้มของน้องหมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณต้องการปรับพื้นที่ให้ปลอดภัยสำหรับน้องหมา หรือต้องการออกแบบคอกกั้นเฉพาะพื้นที่บ้านของคุณ ทักมาปรึกษาเราได้เลย Petnoriter Thailand ยินดีดูแลตั้งแต่คำแนะนำจนถึงติดตั้งเสร็จ พร้อมรับประกันงานติดตั้งทุกเคส